ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยาม เพ็งพานิชภักดีครับ สมาชิกวุฒิสภา กราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ท่านประธานอนุซึ่งพิจารณารายงานในวันนี้นะครับ รายงานศึกษาในวันนี้ จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าจะมีการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภา ในอีก 7-8 เดือนข้างหน้าก็จะหมดวาระแล้ว วันนี้ปัญหาที่เราพบ ตามบทเฉพาะกาลผมมาตามบทเฉพาะกาลครับ มีคนหยิบขึ้นมา แต่รัฐธรรมนูญฉบับ 60 ไม่มีคนหยิบแล้วนะครับ ต้องเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนี้ แล้วถ้ามีการเลือกไขว้กัน มาจับกลุ่มกันอย่างที่ท่านพลเอกเลิศรัตน์ได้พูดแล้วนะนั่นคือปัญหา ที่แท้จริงนะครับ เราจะปล่อยให้ปัญหาอย่างนี้ไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าโดยที่ ไม่รู้เลยว่า 20 กลุ่มอาชีพนั้นจะได้รับเลือกหรือไม่ อย่างนั้นหรือครับ รัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขได้ แต่ต้องไปทำประชามติเสียก่อน นั้นในกรณีที่ตั้งกสสร แต่เราได้เคยแก้ไขมาแล้วก่อนที่สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจะหมดวาระ แก้ไขโดยระบบรัฐสภา จากบัตร1ใบที่ประชาชนใช้สิทธิ์ เป็นบัตร2ใบ ที่ประชาชนใช้สิทธิ์ เลือกคนเลือกพรรค เราก็เคยทำมาแล้วและครั้งที่แล้วก็เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นบัตร2ใบ แก้จาก350เขตเป็น400เขต จาก150บัญชีรายชื่อเหลือ100บัญชีรายชื่อเราแก้มาแล้วครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในอีก 7-8 เดือนข้างหน้านี้จะมีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานต้องรับปากนะครับ ว่าจะต้องส่งไปให้ถึงรัฐบาล ว่าจะต้องแก้ไขวันนี้เนี่ยนะครับตามมาตรา8วงเล็บ9คนเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมัครไม่ได้250คนนี้เป็นยังไงครับ ถ้าเราจะให้มีการเลือกตั้งจากประชาชนผูกเชื่อมโยงกับประชาชน ต้องแก้ครับ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผมครับเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนทุกคนใครไม่อยากเป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อก็ไม่ต้องไปสมัครครับปิดสวิตช์ตัวเองไป แล้วท่านผบ.เหล่าทัพทั้ง6ท่านนะครับ ปีนี้เกษียณ แล้วจะเข้ามาดำรงตำแหน่ง แล้วมาเป็นวุฒิสภาเพียง6-7 เดือน8 เดือน แล้วเขาต้องติดชนักไปอีก2 ปี ต้องแก้ไขครับ นี่คือปัญหาที่เราพบเจอ แล้วมันสามารถที่จะแก้ไขในรัฐสภาแห่งนี้ได้ ผมจึงวิงวอนกับท่านประธานครับผ่านไปยังประธานอนุกรรมาธิการรวบรวม ปัญหาข้อแก้ไขปัญหาที่เราเจอในวันนี้ที่เราพูดในวันนี้มีประโยชน์อย่างยิ่ง เราไปแก้ไข เพราะสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้เนี่ย จะต้องรักษาการจนกว่าจะมีสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีสภาเดียวไม่ได้จะต้องมี2 สภา เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านประธาน ไปยังประธาน กรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนครับกราบขอบพระคุณครับ